ขนมอยู่ในนี้นะ
น้ำมิ้ม เอาออกดู เหมย เอาออกดู
มด มันเห็นมดอยู่ในมัน
เอาออกใส่จาน เออ
เอาขนมบ้าง มันหมด หมดจ้อเลย เอามา ถ้าพี่ไปเอาเนี่ยซาดนะ
น้ำสาดหยัง โอ้ ยัง
ใช่หรอ
เฮ้อ บ่ได้ ซื้อ เออ แม่นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊ก ซื้อมาใหม่ 402 บาท
อันยามา อันยามา เออ ยามา
มาขายที่เนาะ
มันดีอยู่ได๋
เออ ก็มีอันเดียวกันแล้วว่า แต่ว่า
เออ บ้านเพิ่นเนี่ยให้มาเห็น เขาได้เอาไปเฮ็ดงานเลย
แม่น กระเป๋าหนูมันพังมาแล้ว มิมนะครับ มิม ของดีเรานะครับ แซ่บบ่เบะ กิน
ไม่ บ่ทันได้ใส่ตาอยู่ บ่ได้ไป
อีพวกกินแล้ว ซิมไปแล้วตอนหนึ่ง
มาแล้วไผ
มานำป้าอันแล้ว ป้าอันยกมันมา
เออ มาก็คือบ่ให้
แซ่บแล้วเนาะเบะเนาะ
แต่กินแต่มะฮุ่งเมื่อยอยู่นี่นะ